สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะกับรายการอีสานมากินจ้ามื้อนี้มากิน ส้มตำหมูยอ หมูยอน้อยนึงแล้วก็ วันนี้มีหอยนางรมสดนะจ๊ะผักกระถิน มาพี่น้องแซ่บๆกันจ้า มาเริ่มต้น กินส้มตำก่อนซิมเบิง ตำเอาเจาะ
ลูกสาวเรามาแล้วซื้อทองให้เด็กก่อนไป มันบ่แม่นมองทองนะทอง
ตำเอาเจาะพี่น้องมาแซ่บๆกันจ้า
มองเฮาแต่แม่จะบอกว่าฉันซื้อทองแท้
อ่ะ จัดไป
ใจก่อนลูกสาวเรามาลูกสาวมาซื้อทองให้อะไรได้ก่อน โมแม่นท่าน ทองน้อยมันหันแล้วก็เมียเราไปย่อมมาให้ดอกให้ เออย่อมให้เสาด้วย
เลิศพี่น้องเลิศ
เออ ซื้อมาให้เขาบ่ได้ให้ยายไปย่อมว่าจะเฝ้าย่อมมันยังสูงกว่านั้น
แซ่บจ้ามากินน้ำกัน
ยายซื้อมาให้ อันไปย่อมมัน
อร่อยมาก
โอ้จะเฝ้าย่อมว่าไปเปลี่ยนขอใหม่ขออยู่ตลาด
หอยนางรม
ยายซื้อมาให้ เออย่อมให้ประจันมันออก
พี่น้องเขามากินหอยนางรมกันบัดนี้ ใส่เข้าไปเต็มๆซ้อนเลย พริกเผา
คือเขาทอ
อันนี้พริกเผาเฮาพี่น้อง
อันกี้มันเป็นเพชรเขียนมันงามเกินที่แบบ คือเส้นนี้คือบ่เอา
ซีฟู้ด
คือบ่เอา
ขาดไม่ได้นะคะ
เราถามคือ เราใส่เราคิดแบบนี้เกิดเป็นที่
นี่ ว้าย
เราบ่กล้าใส่ที่แรก
มาจ้ะพี่น้อง
ใส่ไม่หมดใส่คือนะ
แซ่บๆกันจ้า
บ่กล้าใส่มันมีสิทธิ์แบบนี้แบบนี้เป็นแนวอยู่นี่ ไม่หมดใส่ นะตัวตลาดเราใส่มาใส่ให้ได้ ยายยายใส่ป้ายายไปยาย
กระถินลงไป
ซื้อมาสี่เส้น
แบบ รสขนาดจ้ะพี่น้อง เยอะคำ เพิ่มเผาลงไป น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม จิ้มหลายๆ หอมเจียวห้อย มาพี่น้อง คำใหญ่ๆจ้า
ตัวมันบ่ทอสวยเป็นภาษาเลย
กระถิน แซ่บสมใจอยาก แม่ แม่ไม่กินของดิบนะคะ หลดหลดหลด ส้มตำ หมูยอ คำละแมงวันกับบ่เมื่อนอนเนาะ แข้ง เอาไหม สมู พริกเผาลงไป เซฟ น้ำจิ้ม มันจะห้วยลงไปพี่น้อง ห้วยเข้าไป เหี่ยเบิดไม่ได้กิน ห้วยลงไป เต็มเต็มคำมาเลยค่ะ มา กระถิน รสแห้ง
เนี่ยแกงแค่นั้นเจ้า เออรถมา
โอ้มีแต่แนวเลิศๆอร่อยมาก ใส่เข้าไป มาพี่น้องแซ่บกันจ้า แซ่บยั่วจ้ะแซ่บยั่ว นมไหนครับ
อยู่หันหันหัน ขนมดึงดึงร้านอยู่หันเห็นบ่หันตา
ในบ้านครับ
อยู่ในบ้าน
โอ้แซ่บพี่น้อง เจียว สุด แซ่บ ส้มตำใส่ใบกระเทียม อร่อยมาก มาเด้อพี่น้อง กินหอยยามแลง แซ่บจ้า มาพี่น้องหอย น้ำพริกเผา ใส่เข้าไป จิ้มซีฟู้ด ใส่เข้าไป หอมเจียวใส่เข้าไป มา
ไปถ้าแม่ไปเบิ่ง
ไปทำแม่
เขาชวนมาเบิ่งพาแม่ ไปแม่ นี่ บ๊ายบาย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 
อย่าจับ
เอ้าจับเป็นหยัง จับเป็นหนังจับเป็นหนัง
คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง พริกเผาลงไป แต่มันเลิศแห้ง ซีฟู้ดลงไป หอมเจียวลงไป สุดยอดคำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆล้นซ้อนล้นบ่วงมา จัดค่ะ
อ้วน อ้วน ขอโทรศัพท์เนี่ย สิเบิ่งการ์ตูน
ของยายเลยลูก
อ้วน
โอเคค่ะพี่น้อง หอยเบิดละ ตัวหนึ่ง เริ่ม
ขอโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
สิเบิ่งการ์ตูน
ครับ
เลย
เอาละจ้ะพี่น้อง
มันฟ้า
มากินหอยยั่วๆนะจ๊ะกับส้มตำ
ไปเบิ่งในบ้านมันก็เป็น
ทักทายย้ำแรงค่ะพี่น้อง
ไปเบิ่งในบ้านไป
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ